สวัสดีค่ะ
วันศุกร์
วันศุกร์ที่ 10 บี
มิ
มิ
ถุ
ถุ
นาย
นาย
น
น พ.ศ. 2564
โภ
ปว
ชน
นะ
บัญญัติ
มาตัด
9 ประการ
ข้าว ตันจะอัน
กินอาหาร
กินทาหาร
ครบ5หมู่
รสชาลม
แต่ละหมู่
และนะม
แต่ละหูมู่ ให้หลากหลาย
เช่นตา
ดังๆให้หลากหลาย
ตานาย
ให้
ให้
หลาก
นาย
หลาก
ย้าย
หลาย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  และ
เน็ต
หมั่นดูแล
บันดูเว
น้ำหนักตัว
ตันนะบัว
ประมาณนี้ ดื่มนม
เรียนนม
ให้เหมาะสม
ไม่ตกสม
ตามวัย
ตามร้อย
วัย
ร้อย
วัย วัย
ร้อย
วัย
ร้อย
กินอาหาร
กินทาหาร
ที่มี
ที่มี
ไขมัน
ไขมัน
แต่พอควร
แต่พอควร
หลีกเลี่ยง
ที่กินเยื่อ
หลีก
หลี
เลี่ยง
เนี่ย
การกินอาหาร
การกินอาหาร
ที่มี
ที่มี
รสหวานจัด
รสหวาน
จัด
จัด
และ
และ
เค็มจัด
เป็นจัด
กินอาหาร
กินอาหาร
ที่สะอาด
ที่สะอาด
ปราศจาก
ตาตาตา
การปนเปื้อน
ตาผมเปื้อน
จาก
ตา
สารอันตราย
ตาท่าน
สารอันตราย
ตาตาย
ไม่ดื่มเครื่องดื่ม
ไม่ลืมซึ่งเดิม
ที่มี
ที่มี
แอลกอฮอล์
B O
แอล
O
แอล
L
แอลกอ
O
ฮอล์
O
ฮอล์เด็กหญิง
เด็กหญิงตวงพรพัฒนาสูชั้นป.3 ชั้นที่7สวัสดีค่ะ